หลายคนได้ตามหาชายหนุ่มในตำนาน เขาเป็นชายลึกลับ หาตัวจับได้ยาก ชายที่ซัดกับเหล่าปีศาจมานับครั้งไม่ถ้วน ชายหนุ่มรูปงามกับง่ามดากสีทอง ชายผู้นั้น มันบ้า <laughs> ไม่ว่าจะมุมไหน เขาก็ดูดีเป็นบ้าเลย เออ ชายหนุ่มกล้ามโตกับผ้าขนหนูสีทอง มันช่างงดงามจริงๆว้าว ดูดีเคิดเคิดเอาซะเสียบตาเลยโอ้โห ได้เวลากำจัดไอ้ปีศาจชั่วแล้ว โอ้โห ฮ่าฮ่า เออ พี่กลับมาแล้ว ใช้ให้หมดก่อนจะได้ไม่ต้องเสียดาย เออ level up อ่าฮ่า โคตรงดงาม ปราสาทสีขาว เอาละ
How is this possible?
มุ่งไปเลย
Was the earth carved out around the cathedral?
อุ้ย เอาละอืม สุดยอด มิสเตอร์ checkpoint แล้ว เฮ้ย
Lost sight of it.
ศัตรูข้างหน้าได้เวลาจัดการมันไอ้สัตว์ ประหลาดชั่วเฮ้ยยังไงเอ้ยอยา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 เดี๋ยว
This place is guarded.
เออ ตบก่อนเนาะให้ตบหนึ่งทีให้ตบหนึ่งทีแต่หลังจากนั้นพี่หวดเฮ้ยยังไงยังไงยังไงเดี๋ยวลืมท่ามาจะไอ้จ้าจ้าจ้าเฮ้ยจะพูดว่าเออ เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง บอกว่าอ่ะเออเออเออโอโอเคชื่นใจชื่นใจ บอกหลอกกูก่อน หวดเข้าไปเต็มข้อโอ้โห นี่ก็ไม่รอกันเลยอ่ะโอ้โหแค่ครั้งแรกก็แหกซะแล้วขออนุญาตกลับไปรีใหม่ รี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 
Doesn't look like we can talk our way out of this.
มาเลยน้อง เอาที่พี่ซ้อมมาดีวู้เฮ้ยจึ๊บโอ้ เฮ้ยกูบอกให้รอกูก่อนเออ มันไม่ติดอะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ก็หนึ่งทีอยู่ดีจังหวะนี้ หวดไปพุ่งเข้าไปตัด เต็มข้อยังไง ตัดดิตัดดิรออะไรแล้วรออะไรแล้ว เรียบร้อย อ่า
It's quite valuable.
ก็โดน อยู่ดี
Let's use it well.
ไปขวาก่อนขวาร้ายก็ไปอ่ะทำไมอ่ะอ้าวนู่นนู่นนู่นอะไรข้างบนอะไรข้างบนเฮ้ย มาหน่อยสิโอ้โห ให้เกียรติพ่อคุณหนูพี่ด้วยอาจารย์เอ๋ตัวเองว่ายังไงเฮ้ยเออ ดก เออเออ คนละชื่อใจนะเฮ้ยใจเย็นโอ้ใจเย็นกูบอกว่าจะ รอบอโอ้หลบงี้รับไม่ได้ปวดไม่เออ เออเออ ยังไง เฮ้ยเออ เออเออ ไอ้เอ้ายังยังยังลืมไปมันชุบได้โอ้โหขอบใจมากลูอิสเกือบแหกเกือบหลับแต่กลับมาได้ว่ะโอ้โหเดี๋ยวกี่เยาเล่นซื้อๆเยาเล่นซื้อๆเออเฮ้ย อุ้ยแล้วก็โดดไปหวดเออ เร็วกว่ากูอีกมึงไงอ่าถ้าย่องไปนี่จะเห็นไหมนะ ไอ้โสนแล้วครับซัดแม่งเลยวู้ฮู้ หวดเข้าไปเต็มโคโอ้โหของแท้ อุ๊ย อันเน่พี่เบิ้มพี่เบิ้มว่าไงพี่เบิ้มว่าไง พี่เบิ้มว่าไงว่าไงคนหล่อสุดหล่อว่าไงครับโอ้โห วู้ฮู้ ไงเจ้าสุดหล่อเอาหวดมาแล้วก็ซัดเลยเอ้ย ไม่โดนเฮ้ยเอือเอือ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเอืออายางเกือบหลับแต่กลับมาได้วะโทษทียังไง พุ่งไปจังหวะนี้วุบหวดหวดเข้าไปหวดไปแล้วก็ฟาดเข้าไปเต็มข้ออืออือ เฮ้ยโอ้โหยังยัง กูมาสองคนกูมาสองคน ยังไงโอ้โห เฮ้ย อันนี้มัน อ่า Regen Activate Factor ว่ะโอ้โหจะบอกเพิ่มหนึ่งอันนี้ก็เพิ่มหกหลอดแล้วดิไปไปกับบิลลี่กับบิลลี่ <laughs> ยาวหมดแล้ว โดด สะ ฟัดแบบข้ามรั้วยังไงยังไงอ้าวไม่ถึงยังไงมึงเข้ามามึงเข้า มึงเข้ามาใกล้ๆโอ้โห อย่านะอย่านะอย่านะมันไปทางไหนวะน่ะมันไปยังไงวะน่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยว มีคนตามมาเอา ได้เลยครับพี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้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 อะจุกกู รอกูก่อนโอ้โหเออเออโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุมนี่มันลุมนี่มันลุมเกินไปนี่มันลุมเกินไปแทกใจหน่อยเออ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 เดี๋ยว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 ว้าย ใจเย็นสุดหล่อสุดหล่อว่าไงสุดหล่อโอ้ยลุยส์ลุยส์กูช่วยด้วยลุยส์เดี๋ยวเออยางเกือบหลับ ไอ้เวนเอ้ยมานี่ดิ แล้วหวดโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงพี่แวะปั๊มเออเออเดี๋ยวดิมึงใจเย็นๆดิ อืออือโอ้โอ้โอ้โหอือจังหวะนี้ เฮ้ยโอ้โหมีปล่อยปล่อยพลังใจเย็นๆใจเย็นสุดหล่อว่าไงโอ้โห บัฟก่อนเลยจังหวะนี้ลุยส์กูตายยังลุยส์ขอกูบ้าง อืมระเบิดพลังเหรอระเบิดพลังเหรอ ระเบิดโล่เหรอโล่ อืม finish กัดชากเข้าไป เมื่อกี้กูทำอะไรลงไปเอายังมีเหรอ พูดมันโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวมันมาเยอะจังอะเฮ้ย เปลี่ยนอาวุธดิ ไม่ไหวจริงว่ะจังหวะนี้ไม่ไหวจริงว่ะไม่ไหวจริงว่ะยังไงครับ ตามมาอุ้ยไม่กี่สเต็ปเอาโอเครู้เรื่องอืมอืมฟาดไปเฮ้ยจึ๊บอย่าเอะอย่าอย่าพี่ฟาดพี่ฟาดไกลกว่าน้องอย่าพี่เพื่อนว่าไงเพื่อนว่าไงอันนี้มันโล่โล่นี้มันน่าจะแบบว่าสะท้อน damage ว่ะ กระแทกกระทานไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้แล้วยังไงต่อเฮ้ยมึงมาแบบเยอะเกินไปหรือเปล่าโอ้ถ้าคุณมุกกูออกไปอ่ะเออ มันยังตามมาอีกเหรอเฮ้ยเดี๋ยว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 วิ่งสิคุณร้อยอย่าอย่าโอ้ยตามไม่พักเลยเดี๋ยว โอ้ยพี่จะมั่มเอ้า มึงมายังไงมึงมายังไงมึงมายังไงเออ เดี๋ยวกูไม่ได้มาทางนี้ทางตันอ่าเดี๋ยวเออ อ่าลุยส์ วิกก็แตกว่ะ อ่าไม่พักเลย
How do you feel?
ดีมั้งเฮ้ยลุ ลุมลุยส์เอากดผิดอืมอืมอืมหวดเต็มที่โอ้ยโอ้ย มึงลุยส์ได้อีกปะไม่ได้แล้วอ๋ออ๋อ อ๋อ ลุยส์แล้วอยู่ไกลด้วยลุยส์ทันปะไม่ทันเฮ้ย อ๋อ ลุยส์มีอีกปะลุยส์มีอีกไหมอะลุยส์ อ้าวไม่มีแล้วเออเฮ้ยโอ้โหกลางหลังกูเลยบาดแผลลูกผู้ชายโอ้ย โอ้ลุยส์เอาลุยส์ตายห่า ตายแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โห เฮ้ยอ๋ออ๋อ เฮ้ยอ๋อ เดี๋ยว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 ตั้งโอ้โหตั้ง ขอขอขอชิงก่อนใช่ไหมชิงก่อนชิงก่อน อ่าเฮ้ยเออ ยังจะแทงกูโดนอีกว้ายสวยเลยใครก็ไล่สวยเลยตามมาตามมามันตามมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 มีมี checkpoint ไหมมีเทลไหมมี ชิบหายแล้วไม่มีว่ะไม่มีว่ะไม่มีว่ะไม่มีแคมป์ไฟว่ะไม่มีแคมป์ไฟมาดิมาดิว่าไงสวยๆ โอ้โห ว้ายวันนี้พี่ผิวน่ะน้องไอ้ กูไม่สู้นั่นไงนั่นใช่อะ ว่าผิดทางเหรอ มาทางไหนเนี่ยมันตามมาโอ้โหเอามามามา โอ้ยประตูประตูไปที่ไหนก็ได้พากูออกไปจากที่นี่ทีว่ายังไงสุดหล่ออ่า กูมาไกลแค่นี้ กูละเงืดอืมเราเว้นไปตรงนี้ก่อนเนาะ <laughs> ขออนุญาตข้ามก่อนไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า Lost Soul เอ่อ Lost Shard Lost Soul อะไร Lost Shard เราอยู่ข้างบนไปตกไกลซะด้วยที่
I'm on my way.
เออ เดินอย่างนี้เดินอย่างนี้
Strength be with me.
ฮะ ใจเย็นเมียให้พี่ได้ โอเคเดินไปไกลเกินป่ะ เราดักรอได้ไหมไม่ได้ด้วยไกลเกิน เราล็อกเป้าล็อกเป้าครับจังหวะนี้เหมือนจะเห็นแต่ยังก่อน มีการหันอ่าโอเคเจอกูแล้ว มาแล้วเว้ยเฮ้ยเออแล้วก็เคาน์เตอร์ไงแล้วก็ กระชากเข้าไป ง้างสักทีเออ อ่าสะใจจริงๆโทษทีนะน้องโอ้โหไอ้ตรงนี้มันมีคันโยกใช่ ตอนนั้นวิ่งแหลกเลย โอเคมีตัวเดียวใช่ไหม เฮ้ย ว้าย กาผิด อืม เฮ้ยไม่โดนว่ะเฮ้ยปุ๊บ อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงเบิ้ลมึงเบิ้ล ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยชืบอ่าชื่นใจแทกใจหนึ่งทีครับเอออือฟาดเข้าไปครับแต่ก็โดนเหมือนกัน อะไรวะเนี่ย ดึงคันโยกอึ๊บ อ่า ไม่ใช่เปิดบานนี้แล้วปิดบานนั้นนะลอสชาร์จก่อน อ่าชื่นใจ
You're lucky that was still there.
โหเป็นหมื่นเลยนะพี่เฮ้ยเป็นแสนเลยนี่หว่าโอ้โหกูตายกี่รอบวะเนี่ย อะไรเนี่ย เก็บเลยไอซิสโคม ทางนี้มันที่ไหนวะเนี่ยมันมาแล้ววะมันขึ้นมาวะมันปีนขึ้นมาว่ะก็ซัดเข้าไปหัวแตก มีอะไรเก็บไหมไม่มีนะ ว่าไงองค์หญิงจุกรู ทำไมลานอย่างนี้กูใจคอไม่ดีเลย เอามาเฮ้ย อือหือแล้วก็เคาน์เตอร์ไงแล้วก็อือหือกระซัวเข้าไป ชื่นใจแล้วก็ซัดหนึ่งทีง้าง ทุบหน้าแหกไป หน้าสั่นเลยอันแน่ เรียบร้อยอันนี้อะไรอะ ปีนลงว่ะอ้าวมีทางลงด้วย ถ้าลงแล้วขึ้นได้หรือเปล่า
Looks like our answer lies downward.
ผมว่าถ้าลงแล้ว อ่าอ่ะลงมันมีของอ่ะอืม อะไรอะ
We'll put that to good use.
อะไรอะ ควีนสตีล อุ๊ยว่าไงคนดีเฮ้ยจ้าเออเฮ้ยจ้าอย่าพึ่งอย่า อาเจ้า หวนเข้าไปครับโอ้โหเฮ้ยโอ้ เฮ้ยหลบกันหลบกันหลบกันเฮ้ยชืบหนึ่งสองแล้วก็ฟาดเข้าไป ผิวไม่เบาผิวไม่เบามีอะ โอ้ยอึ๊บ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 มันมันกี่ตัวกันแน่เนี่ยกูงงหมดละเดี๋ยวนะใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจ ทำไร มีอะยอมไม่ได้ว่ะโทษที ปวดแบบจุยจาอย่างนี้อ๋อ อ่ะอ่ะมีอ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 ะโอ้เกือบหลับมีอะกูเกือบหลับแล้วมีอะ เฮ้ยโอ้ย โอ้ยมีอะได้อีกว่ามีอะมีอะยืนนิ่งมีอะหมดมุกแล้วเหรอเอา โอ้ยกู มาดิเฮ้ยอืมกูขอสักทีเอาแบบจังหนับ อ่า กระชากลากถืออืมอืม เก็บก่อนเลยชาโซไม่ได้เฮ้ยอะไรมาตัวที่สองบ่อตัวที่สองบ่อตัวที่สองบ่อ โอ้ยโอ้ย ยังไงยังไงพุ่งเข้าไปซัด ทุบหน้าแหกเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย ซ่อน ของเหรอ
Is it something nice?
อาวุธใหม่ รูเบลไลท์เพียเซอร์โอ้ยสายจิ้มจ้วงแทงแน่นอนเลยวะ โอเคยังไม่ได้เปิด ดึงประตูใหม่สิ พาไปไหนนะอุ้ยใครอะอ๋อนอนอยู่ อันนี้โผล่ไหนวะเนี่ยอุ้ยมีกล่องอีกแล้ว ขออะไรแบบงามๆได้ไหม ขอแบบชุดงามๆ
What do you think we'll find? We'll put that to good use.
เฮ้ย ค้อนเหรอ Impulse ลองได้เป็นไงวะ เฮ้ยโอ้โหค้อนใหม่บึ้มๆเลยครับ ช่วงท่าเหมือนกัน โอเค เฮ้ย อ้าวอุ้ยอุ้ย อุ้ยของแท้แต่มันใช้ทีนี้แบบว่า หายไปเลยทำการ stun shockwave แต่ทำไมกูเห็นมีไฟงง งงเลยฮันแน่ ลองเลยไหนป่ะเฮ้ยซัดเข้าไปง้างซัดวับเข้าไปเรียบร้อยไม่ทันนะโอเค อุ้ย เฮ้ยคนสวย เฮ้ยคนสวย เฮ้ยยังไง ง้างรอแล้วกูอืมอุ้ยเออเอ้ยยังไงยังไง เหวี่ยงเข้าไปโอ้โห รุนแรงจริงๆไงเจ้าคนดี ตัดเข้าไป เหวี่ยงเต็มข้อครับจังหวะนี้ใจเย็นใจเย็นโอ้โหเมีย ใส่ไม่ยั้งเลยอ่ะ ว่ายังไง อย่าหันหลังให้ศัตรูไอ้หนูอือหือซัดเข้าไปเต็มข้อไอ้นี่น่าจะเป็น โอ้โหเป็นมอนเล่นเวทเห รอ
Place gets stranger the more I see of it.
เล่น แง่ป่ะ ว่ายังไงเล่นแง่ป่ะเฮ้ยโอ้โหก็เคาน์เตอร์ไปไง ยังไงอือหือ ดาบร้อยเล่มนี่ พลังดาบร้อยเล่ม อสูรจักรวาลคิดมั่วตัวพูดอะไรกูเนี่ยไป หรือว่ามันต้องไปทางเดิมแล้ววะต้องไปจนได้ต้องซัดจนได้ใช่ไหม damage แล้วดุดันไม่เกรงใจใครอยู่แล้วเข้ามา เออหรือว่าเราไปเลยได้วะไปได้วะเนี่ย ถ้าผมวิ่งไปเลยวิ่งแบบไม่สนสนหมีสนแปด ผมจะทำยังไง ผมจะทำยังไง ผมก็ ซัดเข้าไปแล้วตอนนี้คือไม่ได้ไง อือหือ อือหือโอ้ย โอ้ย โอ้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 กูวิ่งกูวิ่งหลบวิ่งหลบโอ้โหหลบแบบดิจิตอลครับหลบก่อนครับจังหวะนี้มันไม่มีทางให้กูไปเลยนี่ว่ะต้องทำยังไงวันนี้เดี๋ยวต้องจัดการให้หมดก่อนเอ้ยไม่แน่ว่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่ะ เฮ้ย วับ โอ้ย เอ้ยยังวะ ยังวะเฮ้ย เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยว โอ้โหเหวี่ยงครับเต็มข้อแล้วก็ซัดเข้าไป ไม่โดนนะจังหวะนี้อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มีอามีอามีอา
I've got
เอาไปก่อนมีอาไปก่อนเอาไปก่อนชื่นใจเฮ้ยโอ้ย โอ้โห เฮ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหมึงก็ไม่ยั้งเลยมีอายิงก่อน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ชื่นใจชื่นใจชื่น โอ้ยพุ่งเข้าไปกันนัดเดี๋ยว ไปเล็งตัวนู้นเฉยเลยว่ะ โอเค ได้อยู่เหรอ
Are you okay?
อ๋อ
Remember that you're low on healing.
ยังไง
All or nothing.
เสริม damage เสริม damage ซัดเข้าไปจังหวะนี้ครับเหวี่ยงเข้าไปแล้วฟาดเข้าไปไม่ยั้งมือ เออ ซัดเข้าไป ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยพุ่งเข้าไปซัด แล้วก็เข้าไปมัวตัวจังหวะนี้ โอ้ ไปแล้วครับพุ่งเข้าไปครับเหวี่ยงหลบก่อนหนึ่งทีโอ้ย โอ้ยได้อยู่ว่ะ เออพุ่งหลบแดดซัดเข้าไป จะแตก
Can't regenerate.
ยังไงครับจังหวะนี้มันเรียกพวกอีกแล้วอะดิ ยังไงครับยังไงครับ โอ้ย ซัดเข้าไปอือหือโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอามีอามีเลือดปะมีอามีเลือดให้ปะมีเลือดให้ปะยังใช่ไหมยังไม่มีใช่ไหม มัน มันมาเรื่อยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยอ้าวยังใช่ไหมยังยังเออ โอ้ โอ้ โอ้เฮ้ยโอ้ มีอามีอาช่วยหน่อยโอเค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 วิ่งถอยวิ่งถอยวิ่งถอยก่อน อืมต่อเนื่องว่ะ อืมพุ่งเข้าไปซัดไปต่อเนื่องเอ้ยอย่า ได้อยู่ครับ แล้วก็หลบมาโอเคทีทีสองทีแล้วก็หลบ ฟาดเฮ้ยโอ้ยกูเกลียดท่ามึงอ๋อ เอ้ย โหโอ้โหเฮ้ยโอ้โหกูวิ่งเลยมีอามีอามาได้ปะมีอาได้ปะมีอามีอากลับมาก่อนได้ปะกลับมาก่อนได้ปะโอ้โหเดี๋ยว อัดสายฟ้าครับ อีนี่น่าจะ ไม่น่ากันสายฟ้าได้ อ่า
Remember who
ยังยังมีอาบอกยัง ยังก่อน อืออือ
Much more of this.
เมียกลับมาโอเคกูน่าจะได้สู้แล้วรอมันกันรอมันกันรอใช้ skill ก่อน มันมามันมาเฮ้ย โอเคซัดเลยจังหวะนี้ อือหือ เฮ้ยเอ้ยโอ้โหเวียงหลบเวียงหลบยังไงจังหวะนี้เวียงหลบ มัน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 ว้าย ยังกู ยังก่อนเออเออ เอ้ยยังยังยังเกือบหลับแต่กลับมาได้แต่ ดีฟีดเรียบร้อยโอเคมึงมึงมาไม่ยั้งเลยมึงมามึง ว้าย อะไรนักหนาวันเนี้ย เดี๋ยวแล้วไปทางไหนเนี่ย ตามเหรอโอ้มันมาเรื่อยเลยเอ้าดีจ้าสาวน้อยว่ายังไงขออนุญาตนะจ๊ะโอ้กูไปละเฮ้ยเยอะไปเปล่าเราอะโอ้เฮ้ยโอ้โอ้เกือบหลับเกือบหลับจริงๆมาทางนี้ถ้าลงนี่นี่คือป้าบเกือบนะเกือบโอเคเกือบหลับโหกูหาตั้งนานทางมึงเนาะเอ่อแป๊บนึงนะจ๊ะสุดหล่อว่าไงอือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่มันเพลิดไปหน่อยเท่าทีเอ้ยมิสเตอร์บอนนี่อ่าอ่า finally campfire เอาล่ะกูพอละ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.